สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 30 เดือน 8 กันนะครับ สภาพอากาศในวันนี้จะมีอะไรเราเข้ามาดูกันเลยครับ สำหรับในวันนี้ก็จะมีสภาพอากาศฝนตกหนักมากนะครับ ช่วง 8:29 ถึง 9:29 เราเข้ามาดูในเขตจับกันเลย ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ มาที่เขตจับระดับต่ำสภาพอากาศฝนตกหนักมากโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ เราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงเลยนะครับผม มาที่สภาพอากาศฝนตกหนักมากโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย สำหรับในวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย